เด็กกินท่อมก็มีหัวใจ
มาชิมให้ดูกันว่าใบสดเนี่ยรสชาติเป็นยังไง
อยากมีใครสักคนรักจริง
เขียว เขียว เขียวดี
เด็กกินท่อมไม่อยากให้
นายมะขามมาดูใกล้ๆเห็นไหมมันจะมีฟองไหม
อืม
เอาแล้วนะ
เออ
ขอลองชิมแล้วนะ
เออ แข็งจัด
อยากมีคนที่เข้าใจจริงมาดูแล
โอ้โห
ขอสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาพบกับม๊าไอซ์นะจ๊ะไม่ใช่ม๊าไอซ์
แล้วก็อยู่กับน้ำมะขามคนเดิมครับทุกคน
หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะ ประมาณเดือนหรือว่า2 เดือนเนาะ
เออนานมากเลยแก
พอดีว่าติดภารกิจงานนิดนึงนะทุกคนนะอย่าเพิ่งหายไปไหนนะตอนนี้อ่ะเราเห็นแบบในโซเชียลเนี่ยมีกระแสหนึ่งที่แบบพุ่งพล่านมาก
อืม อืม
นั่นก็คือกระแสของใบกระท่อม เมื่อก่อนเนี่ยอยากจะบอกว่าใบกระท่อมนะคะเป็นพืชที่ผิดกฎหมายเนาะจัดอยู่ในยาเสพติดประเภทที่ 5 นะคะแต่เมื่อวันที่ 24 สิงหาคมนี้ที่ผ่านมาเขาได้ปลดล็อกใบกระท่อมให้ถูกกฎหมายแล้วนะจ๊ะทุกค
วู้ฮู
น
้
แต่
ว่า
อย่าเอาไปทำ4 คูณ 100นะจ๊ะเพราะว่ามันจะผิดกฎหมายเนาะ
อืม ใช่
เราไม่รู้ว่าต่างจังหวัดเนี่ยจะหายากหรือเปล่านะแต่ในโซนภาคใต้ใบกระท่อมเป็นอะไรที่แบบหาง่ายมาก
คือมันเป็นยาที่แบบใช้รักษาโรคเขาก็เลยนิยมปลูกกันเพื่อรักษาโรค <laughs> หรือเปล่า ก็น่าจะใช่
ก็ส่วนหนึ่งแต่ส่วนใหญ่คือวัยรุ่นเขาจะเอาไปทำเป็น4
เออ
คูณ 100กันซะเยอะเนาะ
อืม
ซึ่งมันผิดกฎหมายนะคะแบบนั้นนะคะ
ใช่ไม่ดีนะครับทุกคน
ซึ่งเราจะไม่ทำอะไรแบบนั้นเนาะอันนี้ไม่ได้เป็นการชักจูงหรือว่าแต่อย่างใดนะคะแต่คือจะมาเนี่ยให้ทุกคนได้รู้จักกันว่าหน้าตาของมันเป็นยังไงเนาะเผื่อบางคนไม่ได้รู้จักจริงๆประโยชน์ของมันก็มีแหละถ้าเราเอามาใช้ทางการแพทย์นะคะหรือว่าใช้เป็นยารักษาเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์เนาะ
อืม อืม
อย่างเช่นสามารถลดความดันลดเบาหวานหรือว่าลดน้ำตาลในเลือดหรือว่าทำให้กระปี้กระเป๋าสามารถแบบขยันทำงานได้นะแต่คนที่กินใบกระท่อมน่ะส่วนใหญ่แล้วก็คือว่าจะสู้แดดนะแต่ไม่สู้ฝน
เออ ใช่ใช่ใช่
อันนี้เราเห็นที่เราเห็นมานั้นเราไม่ได้กิน
ใครวะใครเป็นคนกินวะ
เราไม่ได้กินเราเห็นมา
ไม่เลยไม่ใช่บางตาแน่นอนบางตาเป็นผู้ศึกษาจาก YouTube
ผมดู YouTube เอา
อันนี้นายมะขามกับแม่สาวไว้ให้บางตาลสั่งมาให้นะจ๊ะอันนี้แค่เป็นส่วนหนึ่งเอามาเป็นตัวอย่างให้ดูนี่ลักษณะใบของเขาก็จะเป็น
โอ้ใบใหญ่มาก
แบบนี้
คุยลงเทียบกันหน้าโอ้โหปิดหน้าได้เลยว่ะใบใหญ่มาก
ใบใหญ่มาก
สวยมากด้วย
นี่ข้างหลัง
เออ
ลักษณะใบของเขาก็จะเป็นแบบนี้ นี่
โอ้ยสดชื่นเลย
เหม็นเขียวเหม็นเขียว
เหม็นเขียวแน่นอน
ส่วนรสชาตินี่ก็
แกต้องลองเว้ย
ต้องลองอ่ะ
ต้องลองเอาใบเล็กๆก่อนก็ได้อ่ะอันนี้ไม่ใช่ว่าเป็นการส่งเสริมหรือว่าแนะนำเยาวชนนะครับคือเราทำมาเพื่อเป็นตัวอย่างนะครับ ว่าเฮ้ยการลูดการกินคือความรู้สึกมันเป็นยังไงนะ
ใบนี้มันเลอะว่ะ
ลอง เอ้ย <laughs> ชำนาญ
เราดูมา
แล้วทำไงต่อม้วนก่อนม้วนอ๋อขยำเลย
รสชาตินะคะเดี๋ยวจะมาชิมให้ดูกันว่าใบสดเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไง
อ๋อ เคี้ยวไม่ต้องกลืนแต่ดูดน้ำ ทำไมสีหน้าเปลี่ยนมันมีอะไรเปลี่ยนไปทำไมเกไม่ยับฟันสักที จะเคี้ยวสิเคี้ยว เคี้ยว เคี้ยวดิ เฮ้ยกินยาได้ก็กินใบกระท่อมได้ <laughs> กินได้กินได้ <laughs> ผมว่าเดี๋ยวไม่ทราบว่ายันแน่นอนผมว่าแน่นอน
โอ้
ผมไม่
กินกันได้ไงวะเนี่ย
เฮ้ยไม่ขนาดนั้นมั้ง
อ่ะสักใบ
ไม่เอามีวิธีที่แบบทำให้กินง่ายกว่านี้ไหมแกมีวิธีไหม
ช่วงนี้อากาศมันร้อนใช่ไหม
นั่นเมนูพิสดารลากัว
กระท่อมถ้าเรากินไปอากาศร้อนเราจะกระปี้กระเป๋า
หน้าตาเป็นพิสดารแน่นอนท่านผู้ชม
ฉันรู้แล้ว ฉันคิดออกแล้วนะว่าครับ
เป็นไงเมนูอะไร
อากาศร้อนแบบนี้มีใบกระท่อมเราก็ต้องเอาไปทำอะไรที่มันแบบเย็นเย็นชื่นใจ
ต้มยำใบกระท่อม <laughs> มีเซ็นเซอร์เองด้วย
เมนูในวันนี้ที่ม๊าไอจะทำนั้นก็คือ
คือ
ไอติมใบกระท่อมไอติมใบกระท่อม
มันจะกินได้หรือเปล่าวะเนี่ย
อันนี้ก็ต้องรอชมกันนะจ๊ะว่าจะกินได้หรือเปล่าเราไปทำกันเลยดีกว่าเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องให้ บางตาลนะคะกับนายมะขามเป็นคนจัดการไปต้ม
โอเคงั้นเดี๋ยวผมศึกษาจาก YouTube แป๊บนะพี่
ท่านอาจารย์
ไม่ผมไปดู YouTube มาแล้วผมศึกษามาแล้ว
เอาต้มได้ใช่ไหมต้มได้โอเคโอเคให้เขาไปจัดการเรื่องน้ำที่จะเอามาทำไอติมก่อนแล้วก็
ได้ได้ได้
โอเคไป
ไป
ไปดู YouTube มา
ใช่ก็ดู
ไม่เคยทำมาก่อนเลย
ไม่เคยเลย
ขั้นตอนแรก
แล้วแต่นะมันมีเป็นสูตรเป็นสูตรแล้วแต่ บางคนก็ทีละอันแล้วก็
ทีละใบ
รูดก็ใส่แต่ผมมันเสียเวลา
อ๋อ โหรูดโคตรชำนาญเลยว่ะ
มันเสียเวลามันนี้เลย
พลังของ YouTube ล้วนๆเลยใช่ไหม
ใช่ YouTube YouTube มีสอนทุกอย่างเลย
โอเค อันนี้คือการยีล้างมือหรือยัง
ไม่ล้างสิ
ให้พืชเดี๋ยวโดนความร้อนฆ่าเชื้อโรค อ๋อ
จะล้าง น้ำไม่ต้องเยอะเพราะใบมันน้อย
จากนั้นก็จะเอาไปต้มเลย
ใช่ครับต้มเลย
มีส่วนผสมไหมว่าเราจะต้องใส่เกลือใส่น้ำตาลอะไรไหม
ไม่มีอะไรเลย
ใส่น้ำเฉยๆนี่เหรอ
ใส่น้ำไม่เฉย
อ๋อง่ายๆว่ะเป็นเมนูที่ทำกินได้ง่ายๆนะครับทุกคน นี่เอา
ดูทุกคนดูเตาแก๊สร้านซับดิ
นี่ติดแล้ว มา
อุ้ย
อุ้ย ขนหาย
คนหาย
<laughs> ได้กินไหมชัดเจ๋ว <laughs> คือนะฮะตอนนี้บางตาลน้ำกระท่อมก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่โอ้โหรู้สึกว่าเหม็นเขียวมาก เขียวทั้งครัวเลย
ปกติ
นี่มาดู เอ้ยเป็นไง
ใบเริ่มติดแล้วใบเริ่มติดแล้ว
เอ้ยเริ่มเหลืองแล้ว
ใบเริ่ม
โอเคก็บางตาลตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เสร็จมาแล้ว
ไม่ เปื่อยแล้วนะ
ใช่แล้ว
ไปไหนทำพืชต่อ
จริงๆอ่ะมันต้องใช้ที่กรองชาก็ได้ใช่กรองละเอียดแต่นี่เราไม่มีเราจะใช้กระดาษทิชชู่แล้วก็ เป็นตะแกรง
อ๋ออันนี้ก็ไปศึกษามาจาก
ละเอียดอีกทีนึง
YouTube
YouTube ใช่เขาบอกว่าเป็นวิถีเด็กหอ
โอเคจัดไป เอา
YouTube
เอากอง
เวลาเทเราต้องเป่าควันด้วย ไม่งั้นมันจะเข้าหน้า นี่ศึกษาจาก YouTube เหมือนกัน
เหม็นเขียวเลยเฮ้ยแจ๋วอ่ะ มันเหมือนไอ้น่ะเหมือนแบบใบชะมวง
เดี๋ยวต้องไปชั่วโมง
ใบชะมวงแบบต้มกระดูกหมูอะไรเงี้ย มาแล้วเจ้าของช่องมาแล้วเรากำลังจะยึดช่องแล้วเนี่ย
ทำอะไรกัน อ๋อ
ร้อนหน่ะร้อนหน่ะ
มีน้ำแข็งวะเนี่ย
เอ้ยมีดิ
มา
น่ะเอาให้แม่
มียาแก้ไอไหม
ใส่โคก
เอาใส่โค้กเลยใส่โค้ก
อ๋อ มียาแก้ไอไหม
โดนจับนะโดนจับนะแต่อย่าแก้อะไรนะ
ผิดกฎหมายนะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะมาใส่น้ำโค้กกัน
ครับผม ใส่เอาเท่าที่ชอบเลยใช่ไหมบางตา
ไม่ใช่ครับ
อ่ะน่าจะได้เอา
ใส่มากไม่ได้
ไม่
ใส่อีกนิดนึงครับ
มันจะหวานเกินเหรอ
ใส่อีกนิดนึง เดี๋ยวมันจะมีรสชาติเป็นส้ม
มันจะกบหมดไง
ใช่
มันจะกบรสชาติ
ทำเย็นครับทำเย็นทำเย็น
ทำเย็นเขาเรียกว่าทำเย็น
ใช่เขาเรียกว่าทำเย็น
ก็ไปดูมาจาก YouTube เหมือนกัน
ดูทูบใช่ครับ
ใช่ครับไม่ก็ศึกษามาจากบางตาลอีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่ครับผมไปแล้วไปศึกษาอยู่ YouTube อีกทีนึง ไปดีกว่ากูไม่อยู่แล้ว
เห็นไหมมันจะมีฟองไหม ว่าพวกแกล้างหม้อไม่เกลี้ยงวะ
ไม่เกี่ยว ฟองจากใบมัน เป็นไง เอ้ยเป็นไง รู้สึกดี
รู้สึกดีสดชื่น
อร่อย
อร่อยใช่ไหมล่ะ
อร่อย ทำไมเป็นงั้นวะ เป็นขี้มือตาหรือเปล่า
ไม่ใช่
เป็นเพราะอะไรวะเนี่ยเป็นเพราะอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เป็นเพราะอะไร
ไม่ไหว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 
นี่เราลองสูตรใหม่เปล่า
สูตรอะไรวะ
อะไรวะ
ต้องใส่น้ำตาลไหมให้มันหวานหวาน
แบบนี้แล้วกันเดี๋ยวเราสองอันเนาะไม่ใส่น้ำตาล
เออ
แล้วก็อีกสองอันเราก็ใส่น้ำตาล
ได้
ได้ได้ใส่ไป
เฮ้ยจริงๆมันต้องมีใบใส่เข้าไปด้วยดิอุ้ยอะไรของกูเนี่ยเลอะเทอะหมดเข้าไป
นี่เราไม่มีอะไรกินกันแล้วใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวจะใส่นิดนึง
ไม่น่ากินว่ะ
น่ากินนะสีน่ากินเว้ยสีใช้ได้เว้ย
เออ
น้ำตาลแน่นะ
<laughs> น้ำตาล
ไม่ใช่เกลือนะ
น้ำตาล
ไม่ใช่น้ำตาล
นิดนึงเว้ยเยอะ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 เกินเยอะเกิน
จากที่ได้แบบสรรพคุณดีๆนะเป็นเบาหวานแทน
เอางี้แล้วกันที่ใส่น้ำตาลเราก็จะเป็นสีฟ้านะ
เมื่อไหร่มันจะละลายครับแกต้องใช้ช้อน มันไม่ถึงลูกขี้
มันไม่ถึงลูกกี้ เอามีดเลยเหรอ่ะ
เออโอ้สุดยอดสุดยอดเลย
ครัวนาผา
ครัวบ้านทุ่งจริงๆเลย
สีฟ้านะช่วยจำนะ
โอเคสีฟ้าใส่น้ำตาล
สีฟ้าคือใส่น้ำตาลโอเค
สีฟ้า
โอเค นี่สีเขียวกับสีชมพูคือสูตรไม่ใส่น้ำตาล
เฮ้ยใส่ตรงด้านดิ
โอเคโทษครับโทษครับ จากนั้นนะคะเราก็จะนำไปแช่ในช่องฟิตนะจ๊ะทุกคนตามไปจ้าและขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะนำมาแช่ช่องฟิตนะ
รู้สึกว่าเสียงแก
รอให้มันแข็งนะจ๊ะ
จะอ่อยลงอ่ะแกไม่ค่อยกระปี้กระเป๋าเลยแกต้องกินก่อนนะ
ฮะ
แกต้องกินก่อนแบบ
เดี๋ยวใจเย็นๆไอ้หนู
สักแก้วสองแก้วอะไรอย่างงี้นะ
มันก็ยังนะน้องนะ
<laughs>
เนี่ยเราก็เอามาแช่ไว้ก่อน
อ้าวใส่ไว้
เดี๋ยวรอให้มันแข็งแล้วกันเนาะแล้วก็ค่อยมากิน ลาแล้วไอติมน้ำกระท่อมของฉันก็เสร็จแล้วนะจ๊ะนายมะขาม
ไปดูกันเลยดีกว่า
เปิดตู้พระโอบแตนแตนแตนโอ้โห นี่สปอนเซอร์ปะเนี่ย
ซื้อวัตถุดิบเพียบ
อุ้ย นี่หน้าตาของมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปลองชิมกันค่ะ
ไป
เอาไงดี
ชิมเลยดีกว่า
เอาน้ำเขียว เอาแบบ original ก่อนนะ อันนี้ก็คือเป็นน้ำกระท่อมผสมน้ำโค้กนะจ๊ะ <laughs> ท่านผู้ชมคิดว่ารสชาติของมันจะเป็นยังไง
มันก็ไม่ค่อยต่างจากเดิมอ่ะเพียงแต่ว่ามันเย็นขึ้นอ่ะเราว่านะ
โอ้ยหน้าตาน่ากินนะ
ก็เหมือนโค้กอยู่
เอาแล้วนะ
เออ
ขอลองชิมแล้วนะ
กูเลยส่งเรากินไม่ได้ท่านผู้ชม เป็นไงล่ะบอกความรู้สึกหน่อย
กลืนไม่ลง
ไม่มันขมอ่ะ
เออ
จะขมอะไรเยอะแยะวะ
อ๋อ ตาตู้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 
อะไรวะ
จุ๊ย
บางตาลลองชิมดิให้บางตาลอันอื่นดีกว่าไม่เกเลียแล้วนะ
เอา
ไม่เอา
เอาอันอื่นอันสีเขียว
นั่งนี่มานั่งนี่มานั่งนี่มา
อันนี้ใส่น้ำเอ้ยอันนี้ใส่น้ำตาลใช่ไหม
นี่นี่นี่ ใช่อันนั้นเดี๋ยวให้บางตาลลงนี่เป็นสูตรบางตาลบางตาลกิน original ก่อนสีเขียวเอา
เอา
อ๋อนะ
อ้าว
นี่มันเริ่มละลายแล้ว
เออรีบกินเร็ว ฮึบ
ดมก่อนกินเป็นไงเหมือนโคล่าไหม
เอออุ๊ยอุ๊ย
เหมือนไอติมรสโคล่าไหม
เหมือน
ดูน่ารักแต่ไม่ค่อยน่ากิน
ไม่กินได้
เฮ้ย
ขมขมปลายนิดหน่อย
จริง อ๋อขมไปถ้าเราเคี้ยวล่ะ พอเคี้ยวปุ๊บ
ผมต้องแห้งเลย
ขมแดงเลย ไม่มีขมปลายเลย
อย่าหาทำ
อย่า มันดีทั้งวันแน่นอน
อย่าหาทำเอาบางตาลอันนี้เป็นสูตรที่
เอาแบบน้ำตาล
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
บางตาลคิดค้นนะ
เฮ้ยน้ำอันนี้แบบใส่น้ำตาล
เฮ้ย อันนี้ใส่น้ำตาล
อุ้ยมันน่าจะรสชาติดีขึ้นมั้ง
เป็นไงบางตาล
ดีดี ดี
จริงเหรอ
ดีเลย
หวาน
จริงเหรอ
จริงเหรอ มันก็แน่นอนเลยใส่น้ำตาล
ดีหวาน
แต่ว่าดีขึ้นอุ้ยกล้ากินในวันนี้ เอากัดไม่ออก กัดดิกัดกัดกัดดิ อ๋อ ดีขึ้นเยอะประมาณ 89%
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นา
30%
30% มันแคบไม่ตังเลยก็ลองอย่างนี้ไหม
น้ำดูดน้ำ
ได้ดูน้ำนะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มาอันนี้คือใส่น้ำตาล
อ่า
ใช่
คุ้ม
มันก็ไม่ได้แย่
มันก็ไม่แย่
พวกมึงกินได้ไงวะ
เพราะว่าตอนเรากินอ่ะเราไม่ใส่อะไรเลยไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่อะไรเลยใส่แค่น้ำ
อืม อ่ะ
เออ อร่อย
ยันแต่เยอะกว่ายัน
ยังแน่นอนแล้วถ้าหากใครมีไอเดียอยากจะให้พี่ไอซ์ทำอะไรกินนะจ๊ะก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้เลยเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาทำคลิปให้ดูกันอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับช่องม๊าไอซ์นะจ๊ะไม่ใช่ม๊าไอซ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ม๊าไอซ์ด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็บ๊ายบายจ้า พวกมึงจัดการด้วย
ไม่กิน
ไม่ no
อ้าว
เราจะกินแบบเพียวๆ
อะไรของจริง
แล้วนี่ของใคร
ของแกแกกินให้หมดเลย
ไม่
กินหมดเลยกินหมดเลย